มาเด้อจ้าเด้อ มากินกาแฟดำนำเอื้อยค่ะ กาแฟดำอยู่สวนหลังเฮือนเด้อจ้าเด้อ มา เอื้อยว่ากินกาแฟแล้วเอื้อยน่ะมากวาดเบอไม้แห้งค่ะ เอา คันพ่อแม่พี่น้องจักหน่อยน่ะมาออกกำลังกายกับเอื้อย Tutaphafan กะม่วนๆ เนาะจ้ะเนาะ มาเอ็ดนำกันเด้อ อันนี้นั่งจิบกาแฟจักหน่อยค่ะ หนาวอยู่เด้อค่ะ แต่ก็บ่เป็นแต่อากาศดี ฟังเสียงนกฮ้องเพลงก็ฟังนำ หิมะก็ละลายหมดแล้วค่ะ บ่มีละ บ่มีหิมะละ เพราะว่าอากาศมื้อนี้มันประมาณ 8 องศาเซลเซียส หิมะนำเบอไม้ก็เป็นน้ำค่ะเนาะ ละลายหมดละ นำพื้นดินก็บ่มีละ จักหน่อยเอื้อยน่ะไปเปิดโรงอันอุปกรณ์ทำอันสวนเอื้อยค่ะ นะเอาอันที่กวาดออกมาก่อน มาผู้ใดนะมาเฮ็ดงานอันกวาดเบอไม้แห้งกับเอื้อยตุ๊กตาก็มาเด้อ ออกกำลังกายอันแบบง่ายๆ ค่ะ สบายๆ มาจ้า